สวัสดีทุกคนด้วยครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกม Siren Head Field ซึ่งคลิปนี้ก็เป็น part ที่ 4 แล้วนะครับ แล้ววันนี้ก็เป็นวันที่ 4 นะ ซึ่งคลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกของปี 2024 นี้นะครับ ก่อนอื่นเลยก็สวัสดีปีใหม่กับทุกคนด้วยนะครับ และก็ขอให้ทุกคนอย่ายอมแพ้กับชีวิตนะครับ เดี๋ยววันที่ดีก็จะมาถึงเองนะ มาลุยกันเลยครับ Let's go คงไม่มีอะไรโผล่มานะ สวยจรวด2อัน ไปครับ วิ่ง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  เฮ้ย โอ้ย เฮ้ย เจอมืออีกแล้ว มือใครเนี่ย เฮ้ย ดูดิ โอ้โห มืออยู่ในไร่นะครับ โอ้ my god เดินเข้าไปก็ไม่ได้ด้วย เฮ้ย ไปดีกว่า แถวนี้เจ้าที่แรงนะครับ เราควรไปจากที่นี่ Let's go คงไม่มีตัวอะไรโผล่มานะ ไปแล้วจ้า ไปแล้วไปแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อีกา เฮ้ย อุ้ยโผล่มาข้างหน้าแบบนี้เลยเหรอ โอ้ my god เฮ้ยเฮ้ยโอเค เอาจรวดไป นี่ นู่นไปดูจรวดนู่น ไปแล้ว เฮ้ย อาศัยจังหวะนี้ละ วิ่งครับ วิ่ง วิ่ง อุ้ย อุ้ย ติดติด วิ่งไปให้ไกลๆ วิ่งไปจากที่นี่ เฮ้ย อย่ามานะ เฮ้ย เราไปแล้ว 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 เฮ้ย ไปแล้วจ้า เฮ้ย เฮ้ย มือโผล่มาอีกแล้ว เฮ้ย ใจเย็นดิ โอเค เฮ้ย คือผมรู้สึกว่าไม่อยากอยู่ในไร่นี้แล้วนะครับ อยากออกไปจากที่นี่เร็วๆ ประเด็นคือผมยังหาเครื่องแรกไม่เจอเลยนะครับ โอ้โห Siren Head ก็ดักอยู่ข้างหน้าเลยเหมือนรู้อะ เฮ้ย สวย ตอนนี้เราก็เจอเครื่องแรกแล้วนะครับ มาครับ Let's go ดูรอบๆให้ดีนะครับ เผื่อ Siren Head โผล่มา ให้เราทำอะไรเนี่ย ให้เราเรียงอันนี้นะครับ น่าจะเป็นเหมือนรูปหรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่ง แบบนี้หรือเปล่า โอเค เฮ้ย ไม่ได้เหรอ พยายามเรียงไปเรื่อยนะครับ เรียงจนกว่าจะถูก ตอนนี้ผมก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มาครับ Let's go ไปจากที่นี่กัน ตอนนี้เราก็จะต้องตามหาเครื่องต่อไปนะครับ เฮ้ย Siren Head มาแล้ว เฮ้ย จะเห็นเราหรือเปล่าเนี่ย โอ้ my god อย่าเด้อ อย่ามาทางนี้นะ ปล่อยเราไปเถอะ เราอยากออกจากที่นี่แล้ว ไม่อยากอยู่แล้ว สวย โชคดีที่ไม่เดินมาทางนี้นะครับ เฮ้ยไปดีกว่า เฮ้ยไปแล้ว Let's go let's go เฮ้ยเฮ้ยอย่ามาทางนี้ดิ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเจอมือผีอีกแล้ว เฮ้ย Siren Head ก็กำลังเดินตรงมาทางนี้เลย โอ้ เดี๋ยวเราต้องหาทางหนีที่ไล่นะครับ เฮ้ย เฮ้ยไปแล้วจ้า ไปแล้วจ้า ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เฮ้ย เจอทางตัน โอ้ my god เฮ้ยผมจะรอดไหมเนี่ย โห เจอทางตันด้วย โอเค ใจเย็นนะครับ ดูข้างหน้าข้างหลังให้ดี เฮ้ยไปแล้วไปแล้ว เราไปแล้วนะ เราไม่อยากอยู่กับนายแล้ว นายมันน่ากลัวเกินไป ไปครับ let's go เฮ้ย โอ้โห มาดักอยู่ข้างหน้าอีกแล้ว เฮ้ย เหมือนรู้อะ เหมือนไม่อยากให้ผมไปนะครับ พยายามขัดขวางทุกทางเลย โอ้ my god เฮ้ย ปล่อยผมไปเถอะ ไปเดินไปไกลเลย อย่าเดินมาทางนี้นะ เฮ้ย ไปไหนก็ไปเลย เฮ้ย เฮ้ย มือโผล่มาอีกแล้ว เมื่อกี้ก็มีหมูด้วยนะครับ โอ้ my god โอเค น่าจะไปแล้วนะครับ เฮ้ย ไปดีกว่า ไปแล้วจ้า เฮ้ย อยากออกจากไร่นี้เร็วๆสักทีนะครับ เมื่อไหร่จะถึงเนี่ย เฮ้ย ถึงแล้ว เฮ้ย สวย ถึงเครื่องที่2แล้วนะครับ โอเคมา เรามาเปิดเครื่องกัน ให้เราทำอะไรเนี่ย เฮ้ย ไม่ใช่นะครับ แบบนี้หรือเปล่า เฮ้ย สวย ตอนนี้เราก็เปิดเครื่องที่2เสร็จแล้วนะครับ two of three key เฮ้ย two of three key โอเค ไปครับ ตอนนี้เราก็จะต้องตามหาเครื่องที่3ต่อไปนะครับ โอ้ย Siren Head มันดักอยู่ข้างหน้าเลย เฮ้ย มันจะเห็นผมไหมเนี่ย ทุกคนว่ามันจะเห็นผมไหมนะครับ เฮ้ย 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 ใจเย็นดิ เฮ้ย ไปแล้ว เราไปแล้ว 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 เฮ้ย อย่าตามมานะ ไปแล้วจ้า โอเค เฮ้ย ตอนแรกผมคิดว่าไม่รอดแล้วนะครับ โอ้ย เกือบไป โอ้ย แล้วดูดิ ทางตันด้วย ถ้า Siren Head เดินมาตรงนี้นี่ผมจบเลยนะ Oh my god Oh my god Don't do this Let me go เฮ้ยนายปล่อยเราไปเถอะ เฮ้ยเราไม่อยากอยู่ในไร่นี้กับนายแล้ว เฮ้ยเราไปแล้วนะ นายอยู่ในไร่นี้คนเดียวไปเถอะ มันคือที่ของนายไม่ใช่ที่ของเรา เฮ้ย ปล่อยเราออกจากไร่นี้แล้วเราค่อยเจอกันใหม่ <laughs> ตอนนี้เราไม่อยากเจอนาย โอเค เฮ้ยไกลไหมเนี่ย ผมอยากเจอเครื่องที่3เร็วๆแล้วนะครับ รีบเปิดเครื่องแล้วก็ออกไปจากที่นี่กันนะ เฮ้ยไปไปไปวิ่งวิ่ง อย่าช้าอย่าช้า อย่ามานะ อย่ามาตอนนี้นะ เฮ้ย เฮ้ย เจอมืออีกแล้วนะครับ เฮ้ยมือผี เฮ้ยมือผีเปรต Siren Head หรือเปล่า เฮ้ยไปแล้วจ้า สวย เฮ้ยคือมัน ติดกับทางออกเลยนะครับ เฮ้ยเฮ้ยอยากออกไปแล้วอะ เฮ้ยเปิดหน่อยเฮ้ย โอเค สุดท้ายเราก็จะต้องเปิดเครื่องที่3อยู่ดีนะครับ เฮ้ย Siren Head เดินตรงมาที่นี่แล้ว เฮ้ยแล้วผมจะไปหลบที่ไหนดีเนี่ย เฮ้ยมันมาทางนี้หรือเปล่า เฮ้ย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  อย่ามาเด้อ สงสารเราเถอะเราใกล้จะผ่านแล้ว เฮ้ย สงสารเราบ้างดินาย นายไปอยู่ที่ของนายเถอะปล่อยเราไปเถอะ เรารู้ว่านายเหงา นายอยู่ในไร่นี้คนเดียวมานาน โอ้แต่เราไม่อยากอยู่กับนาย โอเคเดินไปไกลเลยชิวชิวไป <laughs> โอ้ โอเค มา เปิดเครื่องที่3นะครับ ทำยังไงเนี่ย แม็กเหรอ มิน เฮ้ยสวย เฮ้ยตามหาทางออก สวยครับ เฮ้ยถึงเวลาไปจากที่นี่ละ เฮ้ย เฮ้ย Siren Head อยู่ข้างหน้าเลยโอ้ my god เฮ้ยเดี๋ยวดิ เฮ้ย เฮ้ยทำไมเหมือนรู้อะ โอ้ my god เฮ้ยหมูวิ่งผ่านหน้าอีกแล้ว ดี หมูผี เฮ้ยเฮ้ย เหมือน Siren Head มันรู้นะครับคือมันเดินวนอยู่ที่เดิมเลยนะ ไม่ยอมปล่อยผมไปสักที โอเคถอยมาก่อนนะครับใจเย็น Take it easy โอ้ย อย่ามาจ้าแต่ว่านี่ไปก็ไป ไปก็บ่ไปสักเตื้อ เฮ้ยไปที่อื่นเลยไป เฮ้ย ไอ้ยังนี่ โอ้เดินมาตรงนี้เอ็มละ มีทางตันทางตันโอ้ my god นี่คือผมจะรอดไหมเนี่ย โอเค หลบก่อนนะครับ น่าจะไม่เห็น หรือเปล่า สวย ไปไปไปที่อื่นเลยไป เฮ้ย โอเคน่าจะไปแล้วนะเฮ้ยเราไปแล้ว เฮ้ยอย่าตามมาเด้อ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วพอแล้วพอแล้วอย่าออกจากที่นี่แล้วเฮ้ย <gasps> เฮ้ยได้ไง คือเมื่อกี้ Siren Head มันเดินไปที่อื่นแล้วนะครับจู่ๆก็โผล่มาข้างหลังผมเฉยเลยนะ แล้วเราก็มาโผล่ ในสถานที่ ที่ไหนไม่รู้นะครับ วันที่5อุ้ยประตูปิดเอง โอ้โหเปิดเองด้วยนึกว่าประตูเซเว่นเอาปิดอีกแล้ว โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้านะครับเสีย